ตอนเที่ยงกะ มื้อนี้กะตอนเที่ยงไปนาเนาะ สี่สิบองศาแตะสี่สิบสอง ตากแดด
ตอนนี้ก็คือนา
ร้อนสุดสุด สุดสุดของสุดสุด ตอนนี้ก็นั่งถ้าเก็บเปลือกถั่วไปเพาะเห็ดเนาะนี่
นี่ก็คือเปลือกเปลือกถั่วนะคะ
ยายว่า
เราจะเก็บเปลือกถั่วไปให้มันเกิดเป็นเห็ดกับถั่วดิน
เพาะเห็ดถั่วดินได้
โอเค
ทุกคนวันนี้เราก็อยู่ทุ่งนาพร้อมกับบิลค่าไฟ มันมีแอร์อยู่สอง สองตัวที่บ้าน แต่ว่าฉันไม่ค่อยได้เปิด ฉันจะใช้แต่กลางคืน ฉันก็ไม่ค่อยได้เปิดมาก เพราะว่าฉันไม่จ่ายค่าไฟเองไง ฉันสงสารตา มื้อนี้ฉันก็ได้กล้วยสุกมาให้ตาเนาะ นี่กล้วยอยู่หลังบ้านมันสุก ฉันก็แบ่งไว้สามคือไอ้สามอะไรวะ สาม สามเครือหรือเปล่าบ่แม่นสามอันไหม ที่เขาเอิ้นว่าจั่งใดสามหวีเออ ฉันแบ่งไว้สามหวีแล้วฉันก็เอามาแล้วฉันก็มาเจอยายแหวฉันให้ยายแหวเอาไปสามหน่วยนี่ฉันเอามาให้ตาเนาะทุกคน นี่ฉันแบ่งชาวบ้านกินน้ำสามหน่วย ทุกคน มานั่งอู่ตัดคลิปลงดีกว่า เพราะว่าวันนี้มีเน็ตเว้ย วันนี้มีเน็ต โอเค นี่บักม่วงไง รอมันสุกเข้ากันค่อยกินเนาะ โอเค มีอะไรจะบอก เมื่อกี้ยังไม่ได้เกียร์ไก่เลย ขี่มาเลย เดี๋ยวก็ค่อยจะกลับประมาณบ่ายเนาะ ไก่ก็อดเอาไปขุดขี้ดินกินเท่ากันนะฮานโอเค เอา เอาใหม่ นี่ก็คือเปลือกเปลือกถั่วนะทุกคน เราจะเก็บเปลือกถั่วไปให้มันเกิดเป็นเห็ดบักถั่วดิน โอเค นี่ มันก็ไม่ได้เยอะนะทุกคน หกเก้าสามกับสามเจ็ดร้อยเนาะ ฉันอาจจะเปิดแต่ยามไหว้พระ เสร็จแล้วพอฉันรู้สึกหนาวประมาณบ่เกินยี่สิบนาทีฉันก็ปิด เพราะว่าฉันบ่มักอากาศหนาวอยู่แล้ว ฉันมักอากาศพอดี ฉันจะปิดแล้วฉันก็จะต่อด้วยพัดลม แล้วฉันก็จะนอน พอฉันนอนเสร็จแล้วฉันหมามันไปเยี่ยว สมมุติว่ามันมามันมาปลุกตีสอง ฉันก็จะเปิดแอร์ประมาณยี่สิบนาที พอฉันรู้สึกหนาวปุ๊บ ฉันก็จะปิดทันทีบ่เกินยี่สิบนาที นี่หกร้อยเก้าสิบสามนะคะ มันก็มีแอร์สองตัว แล้วก็มีตู้เย็น เครื่องซักผ้า พัดลม ทีวีก็ไม่ค่อยได้ดู เนาะ โอเค ฉันก็จะไม่ค่อยใช้กลางวัน กลางวันฉันก็ กลางวันฉันก็จะอยู่ข้างนอก แล้วก็พัดลมสองตัว แล้วก็แช่น้ำ แล้วก็แป้งเย็น เพราะว่าฉันไม่ได้จ่ายค่าไฟเอง ฉันก็ต้องสงสารคนจ่ายเนาะ แต่ถ้าฉันมีแฟนจ่ายฉันก็จะเปิดทั้งวัน ฉันเคยเปิดทั้งวันแล้ว ช่วงนานแล้วแหละ หลายปีมาแล้ว ที่ฉันไปอยู่ห้องเช่าเนาะ ค่าเช่าห้องมันก็จะ สองพันสองร้อย แต่ว่ามันมีแอร์ เพราะฉันเปิดแอร์ตลอดเวลา เดือนนั้นรู้สึกจะประมาณเท่าไหร่วะ สี่พันสี่ร้อย เท่าตัว รวมค่าห้องอีก สองพันสองร้อย รวมค่าไฟอีก สองพันสองร้อย แฟนก็น้ำตาตกเลย โอเคนะทุกคน ฉัน ฉัน ฉันจะไปเอาเปลือกบักถั่วไปไว้ให้มันเกิดเห็ดซะก่อน นี่ ตอนนี้บักถั่วเฮากะสิลกเรียบร้อย เบิดแล้ว เบิดแนวกินแล้ว มีแต่บักม่วงเนาะ ไปย่างไปเบิ่งกัน ว้าว พ้อบักม่วงสุก บักม่วงใหญ่เนาะทุกคน เฮาก็จะเก็บเอา แล้วเฮาก็จะเอาเปลือกบักถั่วไปถิ่มไว้อยู่ในเฮือน โอ้ย หม่องใดที่เฮาอยากให้มันเป็นเห็ด เห็ดบักถั่วดินเนาะ ฉันก็จะเอาล้อมาแก่เอา เพราะว่ายายบอกว่ายายจะเอาเชื้อเห็ดมาลงให้มันเกิดเป็นเห็ด มาบ่เอาเชื้อเห็ดมาลงเป็นเห็ดบักถั่วดินมันก็เกิดคือเก่าเนาะ นั่นรถฉัน นี่ย่างลงไปเบิ่งปะ วันนี้เขาก็บ่อยู่ ยายไปนาหนองไผ่บ้านกลางภูเนาะทุกคนนี่ เอาเปลือกบักถั่วใส่ไป ฟืน มีบักม่วงสุกอีกแล้วทุกคนมา อ้า บักม่วง ทุกคน บักม่วงออกล่อง อ่า โอเค โอเคนะ ไปนั่งอู่ก่อน ฉันจะเอาค่าไฟให้คุณชายเบิ่ง มันเป็นคนเปิดแอร์ แต่ว่ามันก็ไม่ไม่เปลืองเท่าไหร่หรอก เพราะว่ามันก็เปิดตลอด มันก็ประมาณนี้เนาะ ของฉันก็สิจักประมาณจักบ่ถึงสองร้อยดอก ประมาณนี้แหละ โอเคทุกคน นั่งเล่นก่อน นี่อู่มีสองอัน แล้วก็อันนั้น นี่นะทุกคน โอเคค่ะ อี้ ลมเย็นมากๆ